ประเทศอิสราเอล ประเทศที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ถึงศตวรรษ ประเทศที่สามารถเรียกกำลังพลได้เร็วที่สุดในโลก ประเทศที่ผู้หญิงต้องเกณฑ์ทหารเหมือนผู้ชาย ประเทศที่มีกองกำลังที่แข็งแกร่งมากเป็นอันดับต้นๆ วันนี้แอดมินจะพาไปย้อนเรื่องราวของสงคราม ซึ่งเป็นสงครามที่กินเวลาน้อยแต่สร้างความเสียหาย และสร้างจุดเปลี่ยนของโลกได้อย่างมาก ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้ในตอน สงคราม หก วัน สงครามเปลี่ยนชะตาโลก สงครามยิวอาหรับครั้งที่สามหรือสงคราม หก วัน เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบ มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นบนพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสามศาสนา คือคริสต์ อิสลาม และยูดาห์ ดินแดนนี้เป็นข้อพิพาทมานานและไม่ได้รับการแก้ไข ทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความชัดเจนของสงครามในครั้งนี้ เริ่มมาจากสงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดการรุกราน และการหนีสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ทำให้ชนชาติยิวต้องอพยพมาที่ดินแดนปาเลสไตน์ และมุ่งหวังที่จะก่อตั้งประเทศในดินแดนอาหรับเพื่อเปลี่ยนเป็นประเทศอิสราเอล เพราะเชื่อว่าเป็นดินแดนที่พระเจ้ามอบให้ตามคัมภีร์ของยูดาห์ อิสราเอลที่ได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากอเมริกา ทำให้เศรษฐกิจเจริญขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ชาวยิวจากทวีปแอฟริกาและในยุโรปก็ต่างอพยพมาตั้งถิ่นฐานอย่างมาก ทำให้มีปัญหาเรื่องที่ดินซึ่งชาวปาเลสไตน์ที่อยู่อาศัยมาก่อน ก็อ้างกรรมสิทธิ์ดินแดนจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เช่นกัน ความโกรธแค้นนี้ส่งผลให้ประเทศอาหรับ นำโดยอียิปต์ ซีเรีย ปาเลสไตน์ จอร์แดน และอิรัก หวังเข้ายึดดินแดนคืนจากอิสราเอลรุนแรงทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ เกิดการกระทบกระทั่งกันตามชายแดนซีเรียและอียิปต์อยู่บ่อยครั้ง อียิปต์ทำการประกาศปิดช่องแคบเดินเรือคลองซูเอซ ทำให้เรือสินค้าอิสราเอลไม่สามารถผ่านไปได้ และอียิปต์ที่มั่นใจในกองกำลังของตัวเอง รวบรวมกำลังพลกว่า ห้าแสน นาย รถถังกว่าเกือบ สามพัน คัน เรือและเครื่องบินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลำ หวังเข้าโจมตีอิสราเอลแบบซึ่งซึ่งหน้า อิสราเอลที่เตรียมการมาอย่างดีว่าวันนี้จะมาถึงและไม่มีทางเลือก ถ้าสงครามครั้งนี้อิสราเอลแพ้จะต้องถูกลบออกจากแผนที่โลกแน่นอน ทำให้อิสราเอลวางกลยุทธ์และรวบรวมกำลังพลได้กว่า สามแสน นาย รวบรวมรถถัง เรือ และเครื่องบินกว่า สองพัน ลำ เช้าตรู่ของวันที่ ห้า มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพลโมเช ดายัน ผู้บัญชาการทหารอิสราเอล ใช้กลยุทธ์ชิงการโจมตีก่อน ไม่ให้อียิปต์ได้ทันตั้งตัว โดยนำเครื่องบินกว่า สองร้อย ลำ รวมถึงเทคโนโลยีทางอากาศที่ทันสมัย โจมตีไปที่ฐานทัพอากาศของอียิปต์ การโจมตีของอิสราเอลในครั้งแรกบรรลุผลสำเร็จ สร้างความเสียหายให้ฐานทัพอากาศในเมืองไซนายและสุเอซ ถูกทำลายอย่างย่อยยับและบุกโจมตีฐานทัพอื่นๆอีก สิบสอง แห่ง ฐานทัพอากาศของอียิปต์เสียเครื่องบินขับไล่ไปกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ลำ การโจมตีใช้เวลาไปอย่างรวดเร็วเพียง สาม ชั่วโมง ทำให้อิสราเอลได้แต้มต่อทางอากาศไปอย่างมาก ด้วยการวางแผนการโจมตีในครั้งนี้กว่า สิบ ปี อิสราเอลยังไม่หยุดปฏิบัติการทางอากาศแค่นั้น ยังเลือกที่จะโจมตีฐานทัพอากาศขนาดเล็กของซีเรียและจอร์แดน เพื่อควบคุมสนามบินที่สำคัญอย่างไซนายได้เป็นผลสำเร็จ พวกเขาเสียเครื่องบินไปเพียงลำเดียว ทำให้สามารถรับส่งกำลังทางทหารของอิสราเอลได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายอาหรับอย่างย่อยยับ อิรักส่งเครื่องบินและกำลังพลภาคพื้นดินเข้าตอบโต้อิสราเอล อิสราเอลใช้เครื่องบินมุ่งเข้าโจมตีทหารภาคพื้นดินของอิรักอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ แนวรบที่ขึ้นชื่ออีกแห่งในสงคราม หก วัน ที่สร้างความเสียหายให้ไม่น้อยคือพื้นที่ไซนาย อียิปต์ทำการรวบรวมกองกำลังพลกว่า หนึ่งแสน นายและรถถังกว่า เก้าร้อย คัน เพื่อบุกโจมตีทหารภาคพื้นดินของอิสราเอลในเวลาช่วงเช้า อิสราเอลนำรถถัง หนึ่งร้อยสี่สิบ คันและเครื่องบิน สร้างความได้เปรียบไล่โจมตีรถถังของอียิปต์ ส่วนรถถังอิสราเอลเข้าโจมตีฝ่ายหน้าของอียิปต์โดยมีเครื่องบินสนับสนุน เป็นสงครามที่ดุเดือดและสร้างความเสียหายต่อฝ่ายอียิปต์ไปอย่างมาก กลยุทธ์และกองกำลังที่ฝึกฝนอย่างชำนาญของอิสราเอลทำให้เป็นฝ่ายได้เปรียบ อิสราเอลใช้การโจมตีทางทะเลทรายเพื่อปิดล้อมกองกำลังอียิปต์ จึงทำให้อียิปต์ต้องร่นถอยหนีข้ามคลองสุเอซ บางส่วนต้องทิ้งรถถังที่ได้จากโซเวียตไปจำนวนมาก ทำให้อิสราเอลยึดพื้นที่อย่างไซนายได้อย่างสมบูรณ์ แม้กองกำลังอียิปต์ที่มีจำนวนกำลังพลและรถถังที่มากกว่า แต่การสูญเสียกองกำลังทางอากาศไป ส่งผลให้กลยุทธ์และแผนของอียิปต์ต้องพังลงวันที่ หก มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อิสราเอลเริ่มการโจมตีกำแพงปานามาของอียิปต์ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก การต่อสู้ทางเรือเกิดขึ้นในทะเลแดง กองทัพอิสราเอลเริ่มการโจมตีเรืออียิปต์และทำลายเรือบริเวณนอกชายฝั่งของอียิปต์อย่างย่อยยับ การโจมตีนี้เพื่อกีดขวางการขนส่งทางทะเลแดงทำให้อิสราเอลควบคุมพื้นที่ในทะเลแดง ซึ่งเป็นทางเดินเรือทางการทหารที่สำคัญในภูมิภาค เช้ามืดของวันที่ เจ็ด มิถุนายน ผู้บัญชาการทหารบกของอิสราเอล ชื่อว่านายพลโมเช ดายัน ผู้บัญชาการทหารอิสราเอล ได้ออกคำสั่งให้กองกำลังทหารอิสราเอล เข้ายึดเมืองเก่าที่ตั้งอยู่ในเยรูซาเล็มตะวันออก เป็นพื้นที่ของกองทัพจอร์แดนที่รอโจมตีอิสราเอล ในเวลานั้นองค์การสหประชาชาติจึงต้องออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลหยุดสู้รบ เนื่องจากเป็นดินแดนที่สำคัญของสามศาสนา และเป็นที่ตั้งมัสยิดที่สำคัญอันดับที่สามของโลก ในขณะเดียวกัน ทูตอิสราเอลในสหรัฐอเมริกา พยายามรวบรวมเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาสหรัฐ เพื่อคัดค้านการหยุดสู้รบและขอขยายเวลาการหยุดยิงออกไป ช่วยให้อิสราเอลมีเวลาเพิ่มขึ้นจากการสู้รบที่ได้เปรียบในครั้งนี้ ทำให้ในช่วงเที่ยงของวันที่ เจ็ด มิถุนายน อิสราเอลสามารถบุกยึดดินแดนเยรูซาเล็มได้สำเร็จ วันที่ แปด มิถุนายน เมืองหลักๆในเขตเวสต์แบงก์ นาบลัส เบธเลเฮม เฮบรอน และเจริโค ได้ตกอยู่ในมือของกองทหารอิสราเอลโดยสมบูรณ์ หลังจากนั้น อิสราเอลได้รื้อถอนสะพานอับดุลลาและสะพานฮุสเซนที่สำคัญ ที่เชื่อมต่อเขตเวสต์แบงก์กับจอร์แดนออกไปเพื่อปิดทางเชื่อมต่อ เก้า มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ราบสูงโกลัน ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของซีเรีย ได้มีอิสราเอลนำกำลังพลไปอย่างเต็มพิกัด เพื่อหวังจะยึดพื้นที่ให้ได้ ที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ปกครองของซีเรียและเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอีกแห่ง ซีเรียจึงต้องนำกำลังไปหลายกองทัพ หวังเข้าชนกับกองทัพอิสราเอล การโจมตีเป็นไปอย่างต่อเนื่อง กินเวลานาน และทั้งสองฝั่งเสียกำลังพลไปจำนวนมาก จากการสู้รบกันครั้งนี้มากกว่าการสู้กันหลายวันที่ผ่านมา แต่ความพยายามของอิสราเอลที่ต้องการพื้นที่สำคัญนี้เป็นไปอย่างทุลักทุเล แต่ในวันถัดมา ที่ราบสูงโกลันถูกยึดครองได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งทำให้อิสราเอลสามารถครอบครองฐานที่มั่น และห่างจากเมืองหลวงของซีเรียไม่กี่คืบเท่านั้น อิสราเอลยังครองพื้นที่เขตเวสต์แบงก์ เขตด้านตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน ที่อยู่ในพื้นที่ปาเลสไตน์ เป็นพื้นที่สำคัญทางศาสนาและเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน กองกำลังอิสราเอลได้ทำลายย่านที่อยู่อาศัยในละแวกมาราแคนควอเตอร์ ซึ่งมีอายุเกือบ แปดร้อย ปีและยังทำลายอย่างไม่เหลือซาก เพื่อเพิ่มเส้นทางเข้าสู่กำแพงเวสเทิร์นวอลล์ หรือกำแพงร้องไห้ที่สำคัญของศาสนายูดาห์ และเป็นพื้นที่เดียวกันของศาสนาอิสลาม เป็นที่ตั้งมัสยิดและโบสถ์ กำแพงดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ ในหมู่ชาวยิวและต้องการรื้อถอนพื้นที่อันอักษร เพื่อเปลี่ยนมาเป็นสถานที่ทางศาสนาของชาวยิวแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ จากการทำลายย่านดังกล่าว ครอบครัวชาวปาเลสไตน์ต้องอพยพหนีหลายร้อยครัวเรือน แถมยังต้องทิ้งบ้านของตัวเองและรีบหนีจากความตาย อิสราเอลนำเครื่องจักรขนาดใหญ่ทำลายจนไม่เหลือร่องรอย และยังถูกเปลี่ยนเป็นพลาซ่ากำแพงตะวันตกขึ้นมาแทนที่ เป็นเส้นทางให้ชาวยิวสามารถเข้าออกสู่กำแพงได้อย่างสะดวก ยิสฮักราบิน นายกรัฐมนตรีที่กำลังเข้ารับตำแหน่งในเวลานั้น สั่งให้กองกำลังอิสราเอลโจมตีและทำลายหมู่บ้าน และขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ที่อิสราเอลได้ทำการยึดครอง ในการรุกรานครั้งนี้ทำให้ชาวปาเลสไตน์ต้องอพยพหนีมากกว่า สี่แสน ราย ในวันที่ เก้า มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อียิปต์และอิสราเอลทำการลงนามหยุดยิง โดยมีองค์การสหประชาชาติเป็นตัวกลาง เป็นอันสิ้นสุดของสงคราม หก วันในครั้งนี้ ทำให้อิสราเอลได้ดินแดนไปครอบครองจำนวนมาก จำนวนผู้ที่ลี้ภัยจากสงครามก็มีจำนวนมากเช่นกัน บางส่วนลี้ภัยไปจอร์แดนหรือประเทศรอบข้าง พวกเขาได้ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่ ในจำนวนผู้ลี้ภัยกว่าครึ่ง ก็เคยถูกอิสราเอลขับไล่มาแล้วในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ยี่สิบ ปีต่อมา พวกเขาต้องเผชิญความทุกข์ทรมานที่ต้องพรากจากบ้านเกิดซ้ำอีกครั้ง สงคราม หก วันในครั้งนี้ ส่งผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคอย่างมากมาย ไม่เพียงแต่ชาวปาเลสไตน์ แต่รวมถึงประเทศอาหรับรอบข้าง ยังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อชาติอาหรับต่างๆ สงครามครั้งนี้เป็นแรงกระตุ้นในการปฏิวัติจากกลุ่มผู้ติดอาวุธ ที่ออกมาแสดงความโกรธแค้นซึ่งมีหลายกลุ่มด้วยกัน และรวมตัวกันเพื่อจะนำปาเลสไตน์กลับคืนมามีความชัดเจนมาก ขึ้นอยู่ในช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กลุ่มติดอาวุธยังได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประเทศอาหรับ มีทั้งแสดงออกชัดเจนกับไม่แสดงออก ประเทศอิหร่าน เป็นอีกประเทศที่จะสนับสนุนนำดินแดนปาเลสไตน์กลับคืนมา สำหรับชาวอิสราเอลนั้น สงครามครั้งนี้ทำให้ชาวอิสราเอลรู้สึกภาคภูมิใจต่อชัยชนะของตนเอง ส่งผลให้ชาวยิวกว่าพันชีวิต เดินทางไปยังกำแพงตะวันตกและร่ำไห้ ดีใจพร้อมกัน เพราะพวกเขาเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่พระเจ้ามอบให้ เป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นความคิดของชาวยิวไซออนิสต์ให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อพระเจ้า และตามหลักความเชื่อศาสนาของชาวยิว เชื่อว่ามีสิทธิ์ในการครอบครองดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ แต่ยิวออร์โธดอกซ์มองต่างออกไป พวกเขาเป็นกลุ่มชนชาติดั้งเดิมที่อาศัยปาเลสไตน์มานาน และไม่ลงรอยกับยิวไซออนิสต์ที่อพยพเข้ามา ต่างออกมาต่อต้านและเดินขบวนกับชาวปาเลสไตน์ และออร์โธดอกซ์ไม่นับว่ายิวไซออนิสต์เป็นศาสนาเดียวกัน จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้อิสราเอลสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และยังได้รับการสนับสนุนหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการทหารจากอเมริกา นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนการก่อตั้งประเทศอีกด้วย สงครามครั้งนี้ได้เกิดความสงสัย และการโต้เถียงเกี่ยวกับการปฏิบัติตามมติคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติ มาตรา สองร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเสนอให้อิสราเอลยอมแลกเปลี่ยนเขตแดนกับเพื่อนบ้านโดยสันติวิธี หลังจากสงครามครั้งนี้สิ้นสุดลง แต่ในความเป็นจริง อิสราเอลมีแนวโน้มพยายามสนับสนุน เพื่อให้พลเรือนของตนเข้าไปยึดครองพื้นที่ของผู้อื่น ซึ่งเป็นการละเมิดหลักการสันติวิธีและหลักการความยุติธรรม ที่ได้รับการยอมรับในการแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างประเทศ ผู้นำอิสราเอลยังได้คำชื่นชมจากสังคม ที่พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับพลเรือนของตนเอง ว่าการครอบครองพื้นที่ของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และสงครามก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดและนี่คือเรื่องราวของสงคราม หก วันที่แอดมินนำมาฝาก ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน อยากจะดูเรื่องไหน แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ